สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับบ้าวดำครับ
นะคะในฐานะลูกหลานเมืองหนองคายนี่แหละค่ะพี่น้องมื้อนี้กะ 29 ตุลาคมนะคะ เป็นวันออกพรรษาค่ะ สาวเฉิมก็จะขอเชิญชวนนะคะ ขอเชิญชวนพี่น้องนะคะ ชาวหนองคายของเราหรือว่าพี่น้องทุกจังหวัดเนาะค่ะ พี่น้องบ้านใกล้เคียงเคียงหรือว่าพี่น้องทางจังหวัดรวมถึงพี่น้องต่างชาติพร้อมเนาะค่ะ Welcome to หนองคายเนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้พี่น้องนั่นแหละค่ะ ขอเชิญชวนให้พี่น้องค่ะ มาเที่ยวในเมืองหนองคายในมื้อนี้นะคะ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปเนาะค่ะ อยากเชิญชวนพี่น้องค่ะ มารับชมเนาะค่ะ บารมีขององค์พญานาคเนาะค่ะ ก็คือบั้งไฟพญานาคเนาะค่ะ เป็นบั้งไฟพญานาค ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นแหละค่ะ แต่ว่าก็อยากให้พี่น้องได้มาสัมผัสอยู่เพราะว่า 1 ปีก็จะมีแค่ 1 ครั้งเนาะค่ะสาวเสริมกับลูกหลานเมืองหนองคายกันนั่นแหละค่ะ อยากขอเชิญชวนเนาะค่ะ พี่น้องมาเที่ยวเมืองหนองคายค่ะ เมืองหนองคายบ่แม่นว่าไปอำเภอรัตนะหรือว่าไปเริ่มจากนี่ค่ะ เขตจากอำเภอโพนพิสัยไปเลยเนาะ
แม่นเบิดเลยแต่สังคมมาเป็นว่า
เริ่มจากอำเภอโพนพิสัยไปเนี่ยส่วนหลายพี่น้องเพิ่นจะไปเนาะค่ะ ทางอื่นเขากับบ่รู้คือกัน แต่ว่าสาวเสริมก็ขอเชิญชวนมาตั้งแต่ไอเขตอำเภอโพนพิสัยไปนี่ก็คือ ลองไปถึงจังหวัดบึงกาฬไปเลยนะพี่น้องนั่นแหละค่ะ เพิ่นก็จะเกิดปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องอยากไปสถานที่ใดจุดชมหม่องใดค่ะ ก็สามารถ search เบิ่งได้สาวเสริมว่าแต่ละพื้นที่แต่ละหม่องที่ว่าดัง ๆ หรือพี่น้องที่เคยมาอยู่แล้วก็อาจจะอยากไปจุดเดิมก็ไปได้นะค่ะสาวเสริมก็มาขอเชิญชวนเนาะค่ะ มาร่วมชมปรากฏการณ์ที่ยังบ่มีผู้ใดพิสูจน์ได้เนาะพี่น้องเนาะหลายครั้งหลายหนเนาะค่ะต่างคนก็ต่างพูดไป นานาจิตต่างกับบางคนก็ว่าเพิ่นจูดเอาบ่หรือจังซั่นจังซี่ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ พี่น้องจะได้รู้เนาะค่ะ ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง พี่น้องจะได้รู้ว่า มันเป็นความจริงบ่หรือว่ามันเป็นอีหยังบ่ซึ่งสาวเสริมก็เป็นลูกหลานเมืองหนองคายอยู่แล้วก็สามารถไอ้ศรัทธาเนาะค่ะ <laughs> สามารถศรัทธาและก็เชื่อนะคะ มีความเชื่อนะคะ ว่าปรากฏการณ์นี้ก็เกิดขึ้นมาจริงอีหลีเนาะค่ะ เพราะว่าตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็ได้พบพ้อมากับตา อย่าลืมมาเที่ยวหนองคายเด้อค่ะ พี่น้องมาเที่ยวหนองคายเนาะค่ะ ไอจังหวัดหนองคายกะนั่นแหละเชิญสาวเสริมก็ขอเชิญชวนพี่น้องในทุก ๆ จังหวัดค่ะ มาชมเนาะค่ะ หรือว่าเบ้าออกไปซะจะได้ลงคลิปนี่พี่น้องมาละบุเนี่ยค่ะเนาะนี่ล่ะค่ะลงคลิปสายแน่มือนี้แต่ว่ากะพี่น้องท่านใดมาล่ะก็พบปะกันได้นะค่ะส่วนสาวเสริมกะคันเป็นว่าบ่ผิดนัดผิดหยังเลยกะมุละคงจะไปที่อำเภอรัตนะคือเก่าเนาะเธอเนาะ
แม่น
บ้านน้ำเปเนาะค่ะอำเภอรัตนะคือเก่านั่นแหละค่ะกะสิไปกับญาติครอบครัวนี่แหละค่ะบ่รู้ว่าผู้ใดจะไปน้ำแน่เนาะค่ะเฮาก็ไปร่วมไปกราบไปไหว้สักการะบ่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละค่ะ ไปชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคแล้วก็ไป เบิ่งพี่น้องป้องปาย เบิ่งนักท่องเที่ยวที่เพิ่นมาเที่ยวเมืองหนองคายเฮา ปีนี้สิยังคึกคักอยู่คือเก่าบ่ ซึ่งเพจหลายๆ เพจเพิ่นก็ลงไปแล้วเนาะเธอเนาะ
ครับ
บรรยากาศคึกคักมากเลยนะค่ะ
รถติดหลายละ
ติดตามได้หลายๆ เพจในหนองคายเนี่ยค่ะ เพิ่นก็ลงไปหลายแล้ว แต่เฮาก็ไปเก็บบรรยากาศพุ้นละ แดดอ่อนเนาะค่ะ บ่าย 3 หรือว่า 4 โมง หั้นไปนี่ก็จะไปกินข้าวกินน้ำเนาะค่ะ จั่งใดก็ขอเชิญชวนเด้อค่ะ มาเที่ยวกันหนองคายนะคะ มาเที่ยวหนองคาย มาเที่ยวหนองคายบึงกาฬเนาะ เอาเป็นบึงกาฬพร้อมเด้อค่ะ มาเที่ยวหนองคาย มาเที่ยวบึงกาฬ พี่น้อง ปีหนึ่งเฮามาพบปะกันเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ไปกราบสักการะขอพรจากองค์พญานาคเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
ซึ่งประวัติเพิ่นกะพี่น้องก็ไปสามารถเบิ่งหรือว่าเสิร์ชเบิ่งได้ เพราะว่าสาวเสริมอาจจะเว้าไปก็อาจจะเว้าบ่ถืก แต่ความเชื่อเฮาน่ะมันเต็มร้อยเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปพ้อกันเนาะค่ะ จั่งใดกะสาวเสริมพุ้นละ อำเภอรัตนะ มื้อนี้พ้อกันแน่นอน สำหรับ FC ท่านใดที่ว่าอยากเจอหรือว่าอยากนั่น สาวเสริมกะพ้อกันค่ะ ไปซุมไปแซวกันค่ะ เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่าวสวัสดีครับ
สาวเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ